คอนเสิร์ตโซโล่คอนเสิร์ตปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะเกิดขึ้นจัดที่
Impact Arena ครับผม
ส่งเสียงดังไปกับเจฟซาเตอร์ด้วย
โอ้เยี่ยมมาก
เพราะว่าแบมทราบมาว่าทุกคนรอคอยมาก คือใน
ใช่
Twitter ใน X นี่คือแบบโอ้โหปั่นกันมาแบบ
ครับผม
อยากให้เจฟได้มีคอนเสิร์ตที่นี่
ครับผม
แล้ววันนี้มาถึงแล้วอ่ะ
เคยพูดไว้ไง เคยพูดไว้ในใน
เออ
radio station ที่หนึ่ง
อ๋อฮะ
เออแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ ครับผม
โอ้โหเก่งมาก
ครับผม
เก่งมากจริง ๆ แล้วมันมาเร็วแล้ว แล้ววันนี้เรามาแถลงข่าวให้ได้ฟังกันเลยกันและความพิเศษ เมื่อกี้ได้ฟังความพิเศษแรกไปแล้วนะฮะว่าจัดที่
ครับ ครับ
Impact Arena เมืองทองธานีที่ที่เราใฝ่ฝันเอาไว้
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมที่สามารถ spoil ได้
ความพิเศษที่สองก็คือมีทั้งหมด ห้าสิบแปด รอบด้วยกัน
เฮ้ย เอางั้นเลยนะ
ล้อเล่นครับผม ความพิเศษที่สองก็คือในใน part ที่ใครได้รู้มาแล้วว่าใน Red Giant เนี่ยเป็นมันก็จะเป็นแบบว่าการวางคอนเซปต์ที่ใหม่มากๆที่เราไม่เคยไปแตะแล้วก็เรื่องของ
อืม
stage เรื่องอะไรเงี้ยแบบเป็นการที่แบบออกไอเดียร่วมกันแบบมันเจ๋งมากอยากจะพูดแต่มันพูดอะไรไม่ค่อยได้
เออเอาเอาเอาเท่าที่ได้
เออครับผม
เอาเท่าที่ได้แต่ก็เป็นการทำ
ครับผมก็คือ
work กับทีมงานถึงคอนเซปต์
มัน มันเป็น cinematic concert เหมือนกันเหมือนครั้งที่แล้วก็จะมีความเป็นเป็นเป็นเหมือนเราดูหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ก็คือเป็นการต่อเนื่องมาจาก
อืม
Space Shuttle ครับผม
เออ โอ้ชอบมากเลยนะ คือร้อยเรื่องราว ในในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะมีเรื่องราวของเขาแหละ แต่ก็ร้อยมากับคราวที่แล้ว เช่นเดียวกันว่าเริ่มมีการ landing แล้ว แล้วก็มีชื่อ Red Giant ด้วยนะ เป็นแบบ
ครับ
เป็นเป็นเป็น next chapter ของเราอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ใช่ไหมฮะ โอเค
ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่เรา spoil ตั้งแต่ต้นละ เดี๋ยวเรามีอะไรมาให้ดูกันนะ
เรามี promo video คอนเสิร์ต
อ่า เรียกว่าเป็น official teaser
ครับ
เออ
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่น <laughs> พี่เจฟตื่นเต้ว คุณวันเสาร์ตื่นเต้วไหม
ครับ
อยากดูเลยหรือดูตอนจบ อยากให้ตอบว่าดูเลยเพราะตามคิวมันคือต้องดูเลยนะฮะ อยากดูเลยหรือดูตอนจบอ่าถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่า <laughs> เจฟพร้อมเปล่า
ผมพร้อมครับผม
เจฟได้ดูยัง
ผมดูไปหลายรอบแล้วครับเพราะว่าผมต้องคอยตัดเรื่องทำ
<laughs>
sound อะไรด้วย
นี่ทำทุกอย่างไง
ใช่ครับผม
เราไม่ใช่แค่อยู่เบื้องหน้านะชอบจริงๆนะคนนี้เก่งมากเก่งมากอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเคลียร์เก้าอี้จะได้แบบว่าให้เห็นจอกันเต็มๆนะ
ครับ ครับ
ให้ทีมงานได้ขึ้นมาเคลียร์เก้าอี้ก่อนเลยนะฮะ มา Are you ready? Yes. <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วไปพบกันนะครับ นี่คือ official teaser Escola presents Jeff Satur Red Giant Concert เห็น สอง นาทีครึ่งแบบมิโอ้โหคอนเซปต์น่าสนใจมากเจฟ
ครับผม
พี่ว่าเราต้องคุยกันทั้งวันนะฮะ ถ้าจะ go into detail อะเชิญนั่งฮะ
ครับผม
เฮ้ย
เอ่อ
เป็นไงทุกคนชอบไหมครับ
เฮ้ย ขนลุก
เออเจฟชอบไหม
ครับผมชอบมากคือผมอะ คือผมบอกบอกทีมว่าผมอยากตัวแดง
แล้วเมื่อกี้นี่แหละช็อตช็อตที่ทุกคนกรี๊ดอ่ะอืม
เขาบอกว่า เขาบอกว่าตัวแดงได้นะแต่ตัวแดงกับรอยสักจะไปไปด้วยกันไม่ได้
อืม
ผมบอกว่ามันต้องไปได้ แล้วเขาก็เลยเป็นแบบลงสีแดงแบบที่มันลบออกยากมากๆวันต่อไปผมตัวแดงทั้งตัวไปทำงาน
จริงเหรอ
ครับผม
เออโอ้โหงั้นก็คือทุ่มเทมากเป็นเรา
ครับเอ่อ
อืม
คือจริงๆคอนเซปต์ของมันเนี่ยอย่างที่ที่รู้ว่าคือเราได้เห็น Sunshine Sunshine ในแบบที่กลายเป็น Red Giant เนอะ
อืม
ที่มันแบบว่า เหมือนมันขยายใหญ่มันแสงสว่างที่สุดมันแดงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้
ซึ่งอย่างที่เจฟบอกเลยนะ คืออันนี้คือแบบคือ fact เลยเป็น science จริง ๆ ว่าพระอาทิตย์ในช่วง stage ท้ายๆเหรอ มันจะกลายเป็นเขาเรียกว่า
ใช่
red giant เป็นคำนี้จริงๆเดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวพี่แบมต้องไป
ใช่
search ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ครับผม
แล้วมันจะแบบอะไรนะ ส่งแสงออกมา
ใช่ครับผม
แบบเยอะมากอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อก็เป็น phase นี้เลย
ใช่เป็น phase นี้เลยครับ
ก่อนที่จะมาแบบ feel แบบ reborn again อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่แต่ต้องอย่าต้องอย่าลืมเลื่อนรถด้วยเมื่อกี้เขา announce โทษทีไม่มีอะไร
อ๋อ
เอ่อ
เออ
ก็ก็คือเหมือนแบบว่า เหมือนมันใกล้เข้าที่จะแบบว่า ระเบิดออกมันมันคือใกล้ใกล้
เออ
moment ที่มันจะระเบิดออกแล้วพอ
อืม
Red Giant มันระเบิดออกมันจะกลายไปเป็นสิ่งใหม่ที่แบบมันเหนือจินตนาการอ่ะเออครับผม
อืมงั้นเดี๋ยวเราจะได้เจอสิ่งที่เหนือจินตนาการจากเจฟต่อจากนี้ไป
ครับผมเห็นผมมีเขาเนี่ยก็เหนือจิน
<laughs> เหนือไหมเหนือจินตนาการไหมเนอะเออ
ครับผม เออ ครับ
สุดยอด นี่แค่ official teaser นะ
ครับ ครับ
can't wait เลยจริง ๆ นะฮะมา
ครับ
งั้นลงรายละเอียดเพิ่มเติม เมื่อกี้เราบอกไปแล้ว
ครับ
venue พูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือ
ครับผม
Impact Arena เมืองทองธานี
ครับ
วันที่
วันที่สาม พฤษภาคม
สามพฤษภานะฮะ
ครับผมใช่ครับผม
โอเค third of May third of May
third of May right
ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะ
ครับ ครับ
โอเค อะไรอีกคอนเซ็ปต์มีอะไรอยากจะเล่าเพิ่มเติมไหม
อืมคือจากที่ได้ดูแล้วอยากให้ไปดูแล้วไปแกะเอาในสิ่งที่พูดดีกว่า
อ่าฮะ
เออแล้วก็จะมีพูดถึงเรื่องจริงๆอันนี้มันจะพูดถึงเรื่องผมใน stage ต่างๆของชีวิตด้วย อ่ามันเราจะได้เห็นแบบช่วงที่แบบเล่นกีตาร์ลงช่วงเขียนเพลงอะไรเงี้ยช่วงที่มันแบบช่วงเติบโตของเราอะไรเงี้ยเป็นช่วง
อืม
middle stage ที่แบบเออเราได้มาเป็นแบบสิ่งที่เราเป็นแล้ว
เออ
และเป็นช่วงที่เป็นช่วง phase ที่มันแบบ phase ถัดไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
สามไทม์ไลน์มันมันเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันในคอนเสิร์ตนี้เพราะฉะนั้นในในคอนเสิร์ตเนี่ยก็เรียกว่า คือมันน่าจะเป็นอะไรที่ เจ๋งครับผมพูดอะไรไม่ได้เออ
จริง
ก็อยากจะพูดอะไรเออพูดอะไรไม่ได้
ต้องต้องกักไว้ก่อนนะฮะ แต่คือเรารู้อยู่แล้วผลงานของเจฟนี่คือแบบ
ครับ
Two thumbs up ถ้ามี three thumbs three thumbs four thumbs นะฮะคือ
อ๋อครับ
thumbs up จริงๆคือชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมาโดยตลอดแล้วปีที่แล้วก็ปีทองของเรามากเลยคุยกันอยู่เลยนะว่าแบบ
ครับ ครับ
แล้วมันต่อเนื่องมาจริง ๆ เลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็มาถึงโซโล่คอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวกันต่อ แล้วก็จะได้เห็นมิติใหม่ๆ แต่ยังคงเป็นเส้นทางและความเป็นเจฟเลย
ครับ
ที่ถ่ายทอดออกมาผ่านรูปแบบของเพลงใช่ไหมฮะงั้นห้ามพลาดกันเลยครับทุกท่านเพราะว่าอ่าบอกสิ่งที่บอกได้ก็คือขายบัตรเมื่อไหร่
ครับผม
กดบัตรกันได้เมื่อไหร่
ครับผม ก่อนกดบัตร คนที่อยู่ที่นี่นะขอให้ได้ไปคอนเสิร์ตนะครับผม
ไปไหม
คนที่อยู่ที่บ้านขอให้ได้ไปคอนเสิร์ตนะครับ <laughs> คนที่อยู่ที่ไหนก็ได้มามาคอนเสิร์ตนะครับผม I just want to say that um, before uh, we're gonna do the, um, the announcement of the purchasing date of the ticket date, just want to say that um, come join me um, in this concert because it's my dream.
Yes. อ่าฮะ
So I want everybody uh, every Saturdays to be in it.
อือหือ
um, ก็วันที่ ยี่สิบห้า มีนาครับผม แล้วก็
ยี่สิบห้า มีนานะฮะ Mark your calendar twenty-fifth of March
ครับผม
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะไม่มีแบบว่าวันไหนเลย จะมีวันเดียวก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับ
โอเค ตอน
ตอนไหนอะ
ตอน สิบโมง
สิบโมงอ่าสิบโมง
อ่า โอเค
ครับผม
พร้อมไหมทุกคน อยากให้มือหนึ่งที่ถือมือถืออีกมือหนึ่งเอาขึ้นมาแบบนี้ฮะ อีกมือหนึ่งเอาขึ้นมาแบบนี้ อ่า
กดบัตรที่ All Ticket นะฮะ อย่าลืมทุกคน
ใช่แล้ว
ครับผม
วอร์มมือรอฮะ
อ๋อ วอร์มมือ
วอร์มมือรอ ยังกดไม่ได้ตอนนี้
อ๋อ
แต่ ยี่สิบห้า March
ครับผม
นะฮะ เดี๋ยวกดได้ตอน สิบ โมงนะฮะที่ All Ticket แบบที่เจฟบอกนะฮะถ้าออนไลน์ก็
ครับ ครับ
All Ticket หรือว่าบริการ Counter Service ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศงั้นก็คือสะดวกมาก
ครับผม ครับผม
เนอะไปกันได้ กดไหม ไปไหม Saturdays are you going Alright นะไปแน่นอนนะ โอ้โห รอติดตามกันเลยนะฮะ ยี่สิบห้า มีนาคือวันวันที่วันในการกดบัตรนะฮะ สิบ โมง แล้วก็คอนเสิร์ตจริงก็คือ สามเมษ
ครับผม
รอติดตามกันได้เลยนะฮะ
ครับ
ส่วนตอนนี้แน่นอนต้องขออนุญาตคุยกับทางค่ายเพลง
ครับผม
นะครับ ซึ่งโอ้โห เป็นเป็นทีมที่สำคัญมาก ๆ นะฮะ Wind Beneath the Wing เลยจริงๆที่นำพาให้เจฟเป็นที่รักแบบนี้นะฮะ แล้วก็โด่งดังไม่ใช่ในไทย แต่ว่าโหทั่วทั้งเอเชียทั่วโลกเลยจริงๆ มีแฟนมากมายนะฮะ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ เพื่อพูดคุยกันนะฮะ
ผมว่านะ อยากให้มีรอบสองเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณวันเสาร์ถ้า Saturday ถ้าแฟนเจฟทุกประเทศหรือแค่แฟนเพลง พร้อม
อืม
แล้วก็โชว์ความพร้อมเดี๋ยว
อืม
ผมรับรับรับเป็นโจทย์แล้วกันว่าทำการบ้านเพื่อรอบสองดีไหมอืม
อืม ไม่มีเผื่อลองลองดูว่ายังไงได้บ้าง เออว่าถ้ามันมีก็รอดู
อ่าได้ครับ อ่า
ครับผม
เนอะถ้ามันมีก็รอดู
แล้วพูดว่าไม่มีเผื่อคืออะไรวะ
ก็ต้องยังไงก็ต้องทำการบ้านเนาะ
โอเคครับผม ครับ
เออ
ครับผม
โอเคนะฮะ รอติดตามกันนี่แหละ เชื่ออย่างยิ่งเลยนะฮะ เป็นการเชื่อเลยว่า Saturday คุณวันเสาร์คือ support กันอย่างเต็มที่ all the way กันอยู่แล้วนะฮะ งั้นเราจะได้เห็นแบบ moment พิเศษในคอนเสิร์ต ซึ่งก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นหนึ่งวันหรือจะมีการเปิดรอบขึ้นมานะครับ
ห้าสิบแปดวันไม่ใช่หรอ
เออใช่เมื่อกี้พูดไว้แล้ว
ครับ ถูก
ห้าสิบแปด วัน
ครับผม
<laughs> ละครเวทีหรือเปล่า
ห้าสิบแปดรอบ
<laughs> ห้าสิบแปด รอบเลยนะครับ
ไป ก็คือพี่ณเดชน์มาเล่นด้วยกันเลย
เอ
เออ
อ
ครับผม
interesting <laughs> นะครับ
interesting อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เอ้า สุดท้ายนี้ครับ อยากให้ได้ฝากถึงโปรเจกต์นี้ครับ เริ่มที่คุณคาวก่อนเลยครับ ทั้งโปรเจกต์นี้หรือว่าโปรเจกต์อื่นๆในอนาคตครับ
ก็ถ้าถ้าเทียบกับ Special Number eight นะครับผมนึกว่าไอ้โชว์ที่กรุงเทพมันคือการปิดทัวร์แต่ผมอยากให้คนมองว่า
ครับ
Red Giant ในกรุงเทพอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นใหม่ของ phase ใหม่ของเจฟแล้วแน่นอนเราก็กำลังเตรียมโชว์ในประเทศอื่นๆ เพราะเรารู้ว่าทางเจฟความฝันคืออยากได้ World Tour นะครับ แล้วก็มี Saturdays มีแฟนเจฟติดตามไปทุกที่อยู่แล้วนะครับ
อื ม
อาทิตย์หน้าอาจจะมีประกาศบาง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 ที่ที่เริ่ม confirm แล้ว แต่ว่าจะได้บอกเลยว่า
อื ม ยิ้มหวาน
จะได้บอกเลยว่าคุณเจฟจะไปอเมริกาใต้นะครับ
ยิ้มอ่อน
อย่างน้อยสามเมืองนะครับ เราก็กำลังดูเอเชียใกล้ๆกันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้เจฟก็เป็นคนที่งานเยอะมากๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะเตรียม routine ให้ให้ให้ดีสำหรับทั้งแฟนเพลงแล้วก็ทางเจฟเหมือนกันนะครับแต่ว่าแน่นอนไม่หยุดนะครับ
ครับ นี่งั้นไม่ได้จบแค่คอนเสิร์ตตรงนี้
All right, let's put this in English for just because it's a, about the tour.
มีทัวร์ Yeah about the tour. Yes, คุณ
All right.
Carl mentioned about the tour after the concert. Yeah, please add.
So um, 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 Picard said that um, in the um, few days, a few weeks,
Next week.
next week,
Next, uh-huh.
there's gonna be announcement of the um, maybe some of the country that we're gonna go um, yeah, related to Red Giant tour. Um, so but I'm going to LATAM, which is um, Latin American.
Mm-hmm.
So um, yeah.
Anyone from Latin America? Yeah? Where are you from? Huh? Mexico.
Chile and Mexico,
Chile? Chile, Mexico?
Brazil, Peru, Peru, Peru.
Brazil?
All right.
Peru.
Yeah, yeah.
Interesting. Will you be visiting them?
So because uh, because I know like there are a lot of fans that fly from their countries,
Right.
which is I used to fly there, and I, it's like been like twenty hours plus something.
It's a very long flight.
I know it's a long way to come here, so uh, just wait there.
Uh, hmm.
I'll go to you. <laughs>
Well, you can come here. You can come here too. <laughs>
<laughs> <laughs> Yes, I mean, you. Oh, uh, how how about you come here first,
First and then
and then Jeff will come to you.
All right.
Okay. <laughs> เฮ้ยน่าตื่นเต้นมากนะ เพราะว่ายังยังไม่เคย
Mm.
เอ๊ะเคยแล้วใช่ไหม ครับ
Uh, One time it's, it's not a tour, it's a festival.
Oh, so
Uh,
you attended a festival back then,
yeah, yeah,
but this time it's going to be different.
yeah. Because because this time it's a tour.
It's going to be the s- right, a tour, a, a, a solo concert in Latin America.
Yeah, a solo concert.
โอ้โอเคฮะ รอติดตามแล้วไหนจะเอเชียทัวร์อีกด้วย
Yes.
โอเคครับ คุณคุณคุณคามีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับครบ
ครับผม
ไม่มีครับครบแล้วครับ
ครบถ้วน โอเค
รอรอที่น่านครับ เดี๋ยวได้ได้รายละเอียดครับ
รอติดตาม Alright, announcement will be in like a week or two, alright? Do stay tuned, alright? โอเค อ่ะ เจฟบ้างครับ ให้ได้ฝากกับ Red Giant แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆด้วย
ครับผม
สองพันยี่สิบห้า อย่างที่บอก สองพันยี่สิบสี่ ปีทองมาก ปีนี้ก็ทองยิ่งกว่าฝากได้เลย
ครับ ก็ฝากนี่เลย Red Giant and the Tour of Red Giant
อ่าฮะ
ที่ผมก็เป็นปีหนึ่งที่เราเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเหมือนปีที่แล้วเราได้ทำงานไปหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ยหลาย ๆ คนก็เหมือนแบบเออเราเพิ่งได้รู้จักกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาทุมาคอนเสิร์ตแต่ว่ามันผ่านๆไปแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าคุณวันเสาร์ที่เราติดตามกันมาอะไรเงี้ยก็เอ้ยคิดถึงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะแบบมีคอนเสิร์ตเนี้ยเพื่อให้เราได้มาเจอกันมาร้องเพลงด้วยกัน
ครับ อืม
แล้วก็เพลงใหม่ ๆ ที่กำลังจะปล่อยออกมาอะไรเงี้ยก็จะเอามาร้องที่นั้นด้วยใช่ครับผมก็เลยอยากมีทัวร์นี้แล้วก็ตั้งใจทำในทุกๆ element ของมันให้มันออกมาดีที่สุดครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึงก็ฝาก Happy Ending ด้วยครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่คือใหญ่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผม เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ produce ซีรีส์เอง มันก็มันไม่ใช่อะไรที่แบบง่ายเลยอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณวันเสาร์ที่มาวันนี้นะครับผมซึ่งรู้ว่ามันเป็นวันธรรมดาเนาะหลายๆคนก็หนีหัวหน้ามานะฮะ
อืม อืม
<laughs> ก็หลายๆคนก็แบบว่าเอ่อแบบมาในวันธรรมดาก็รู้สึกว่ามันก็ขอบคุณมากที่เดินทางมาเจอกัน Thank you that um, coming today is uh, mean a lot to me to be here at my press conference of my um, solo concert in Impact Arena. It's mean a lot to me. So um, um, no, no, nothing anymore. Just um, enjoy the promo video and the concert.
อืม Do enjoy, alright guys? ไปแน่นอนใช่ไหมฮะ ไหนใครไปคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้างส่งเสียงหน่อยแล้ว feedback ดีขนาดนี้อย่าให้หยุดที่ หนึ่ง วันครับ เอาให้โซเอาแล้วก็มีรอบต่อไปกันเลยนะฮะ แต่ความพิเศษแล้วก็ความใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งคุณคาร์ลและทีมงาน Warner Music และศิลปินคนนี้ คนเดียวเท่านั้นที่จัดแบบนี้ได้คุณคาร์ลบอกแล้วทำให้มันเกิดขึ้นและประทับใจแน่นอนครับ นี่คือเจฟซาเตอร์และโซโล่คอนเสิร์ตของเขาครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วย ขอบคุณคุณคาร์ลครับและเจฟซาเตอร์ everybody
ครับขอบคุณครับ
เรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้
เข้ามาดูจับจองทุกที่นั่งนะครับผม ผมเคยขึ้น Impact ครั้งหนึ่งนานมาแล้วครั้งแรกของผม ผมจำได้ว่าตอนที่ยืนอยู่ มันแบบพอมันเปิดมา คือทุกคนกรี๊ดดังมาก แล้วในหัวผมจินตนาการว่าลมจากปากทุกคนน่ะ มันตีมาใช่ไหมครับ แล้วมันก็ผ่านหน้าผม <laughs> แต่มันอยู่ในหัวผมเองแล้วผมจำได้ว่ามันใหญ่มากๆ แต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าพอทุกคนเข้าไปจับจองแล้ว มันน่าจะแบบอบอุ่นมากๆ มาทำให้ Impact มันเล็กลงกันนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าซ่อนไม่หาครับ You one more.
One more.
Okay, can we do it just like um like without music?
เออ อ่า
Alright, alright, we, we do with um without music, just one one chorus, just for just to thank all of you. ก็เดี๋ยวผมร้องหนึ่งฮุกแบบไม่มีดนตรี แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาร่วมในงาน press ของ Red Giant ด้วยครับผม
เย้ใครอยากฟังอีกส่งเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณครับเจฟอีกสักหน่อยมา
หัวใจให้เจ้าจะไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีสักทีก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้หัวใจให้เจ้าจะไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีสักทีต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไรก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
Thank you, thank you.
หน้าคือเละไปหมดแล้วอะฮะนึกออกไหมเนาะฟังแบบฟังเสียงเพราะๆเพลงเพราะๆแบบโอ้โหมันนี่คือเจฟซาเตอร์ฮะ
มัน เกร็งมันเกร็ง
มันเกรงใช่ขนาดไม่ได้เปล่งเสียงแล้วเมื่อกี้บอกโหเจฟซาเตอร์ครับของจริงฮะ
ฮะ
ของจริงของแท้
ครับผมจับจับได้ของจริงฮะ
ครับผม <laughs> เจฟครับอ่ะเชิญครับสุดท้ายละ
ก็ ครับผม so เอ่อขอบคุณทุกคนที่ที่แบบให้เกียรติมาในงาน press นะครับผมก็รู้ว่าทุกคนวันวันธรรมดานะย้ำอีกทีหนึ่งก็คือทุกคนน่าจะยุ่งกันมากๆ แล้วก็ให้เวลามาในงานนี้มันมีความหมายกับผมมากเอ่อผมจำได้ว่าคอนเดี่ยวครั้งแรกผมจัดที่พระเอ่อสักอ่าที่หนึ่งครับผม
อืม
นะครับ
ยังทันยังทัน
ครับผม
เก่งเก่งเก่ง
จัดที่นั่นแหละครับผมเอ่อหอนั้นแล้วก็
อือฮึ นะครับ
แล้วก็แบบว่าทุกคนเข้ามาแล้วก็แบบจำได้ว่าตอนแรกไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะมีใครมาดูเราหรือเปล่าเพราะเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณวันเสาร์ก็เข้ามาแล้วก็ นอกจากนั้นเขาก็ยังเดินทางไปตาม festival ต่างๆ มากมาย เพื่อที่จะไปร้องเพลงกับเราอะไรเงี้ยผมผมจะบอกเสมอว่าเฮ้ยแบบไม่ไม่เป็นไรนะแบบว่าแบบเอาเท่าที่ไหวอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ได้เจอเขาอยู่ที่หน้างานร้องเพลงกับเราเราก็อุ่นใจทุกครั้งอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณที่แบบมาเจอกันตลอด แล้วก็มันเป็นความสุขของผมจริงๆครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นความฝันหนึ่งของผมก็ มาอยู่ในห้วงเวลานี้ด้วยกัน แล้วก็มาร้องเพลงด้วยกันเหมือนที่เราชอบทำแล้วก็ผมก็หวังว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุด แบบที่ทุกคนจะรู้สึกว่ามันเป็น one time life experience แล้วก็อ่าขอบคุณคุณวันเสาร์ทุกคนจริง I just want to say that thank you to you all Saturdays, and um, I know that some of you like fly from, I mean, like many countries, and um, in festival and many concert, you feel the space with all joy and love. Right now, we're gonna have tour. I'm gonna go to you, and we're gonna start with Thailand. And if you have time, just come by and sing with me. Um, I will always love you Saturday. ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับคุณวันเสาร์
เจฟซาเตอร์ Next era ของเราไง
อ๋อ มันเป็น X อ๋อ เป็น Red Giant
Oh yeah, Red Giant you จะ reborn แล้ว
โอเคโอเค
โอ้โห chapter นี้มันจะยิ่ง
โอเค
ปังเข้าไปใหญ่ ถูกต้องไหมทุกคน เนอะ
เขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งฮอตจริงไหมครับพี่แบม
เฮ้ย จริง ถามงี้แปลว่าอะไรพี่แก่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับผมแค่ถาม ครับ
แซวเล่นแซวเล่นนะเออใช่อุ้ยใช่ครับแน่นอนเพราะว่าเรายิ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์นี่ก็
ครับ ครับ
สิบ ยี่สิบ ปีต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยทุกคนก็จะ
ครับ
support เราต่อเนื่องแบบนี้ไป
ครับผม
ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครับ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 
ับขอบคุณครับเจฟซาเตอร์ครับเราไปพักผ่อนได้เลยนะครับผม
ลงไปเลย